ทำไร
กำลังดูโทรศัพท์ทำไมอ่ะ
หมิงมีอะไรจะบอกมา
อืม
แล้วก็ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ หมิงมีโปรเจกต์แบกเป้ไปเยี่ยมบ้านอัลเลาะห์ งงงงงงไหมคืออะไร
คืออะไรยังไง
ก็หลังจากที่รับอิสลามมาแล้วหนึ่งปีกว่าๆเกือบสองปี
อ่า
ก็ได้ผ่านเรื่องราวมากมาย ได้รู้จักอิสลามมากขึ้นจากการใช้ชีวิตจริงๆ ตามหลักวิถีชีวิตที่อิสลามกำหนดไว้
อืม อืม
เราก็ได้พบกับความสงบสุขของชีวิต ได้พบกับชีวิตที่ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย ก็มีความฝัน หมิงเป็นหนึ่งในคนที่ชอบการเดินทางหลงรักเลย เพราะว่าการเดินทางอ่ะมันสอนเราหลายอย่าง
อืม
ทั้งเรื่องวิธีคิด ทั้งเรื่องการเอาตัวรอด การอดทน และสิ่งที่ชอบที่สุดคือการที่เราได้เรียนรู้วิธีคิดของผู้คนตั้งแต่ในประเทศไทยในต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศทุกที่จะมีวิธีคิดต่างกันตามบริบทของพื้นที่นั้นๆ ซึ่งโปรเจกต์แบกเป้ไปเยี่ยมบ้านอัลเลาะห์มันก็คือการออกเดินทางเพื่อไปให้ถึงบ้านของอัลเลาะห์ซึ่งอยู่ที่ซาอุดิอาระเบีย
อืม อืม
แต่ว่าการเดินทางครั้งนี้มันไม่ธรรมดากว่าเดิมตรงที่หมิงเลือกที่จะไม่นั่งเครื่องบินไป
แล้วไปยังไง
อ่าใช่ไหมหมิงกับพี่เบียร์เป็นมุสลิมใหม่คนหนึ่งที่หมิงมีเขาเป็นไอดอลตั้งแต่สมัยเด็กละชื่อว่าเบียร์สดเฟสเฟ่พี่คนนี้ก็เป็นนักเดินทางมาก่อนแหละแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำให้หมิงได้รู้จักกับอิสลามและการเดินทาง ซึ่งเราสองคนน่ะตอนนี้ก็คือสนิทกันละก็เลยชวนกันไปบ้านของอัลเลาะห์แต่ว่าในการไปบ้านของอัลเลาะห์มันไม่ใช่แค่ไปให้ถึงอย่างเดียว แต่ว่าเขาจะมีพิธีการด้วยตรงนั้นเขาเรียกว่าฮัจญ์และอุมเราะห์
มันเป็นยังไง
ฮัจญ์มันคือความฝันของมุสลิมทุกคนรวมถึงหมิงด้วย มันคือหนึ่งในห้าเสาหลักของอิสลาม ในพิธีการเนี่ยมันมีความซับซ้อนซึ่งจะต่างกับอุมเราะห์อุมเราะห์เนี่ยมันคือการที่เราประกอบพิธีตามศาสนา แต่ว่าฮัจญ์มันมีรอบของมัน มันจะมีฤดูกาล
คนละอย่างกัน
ใช่ แล้วก็ฮัจญ์น่ะมันจะเป็นสิ่งที่บังคับเลยถ้าคุณมีเงินคุณต้องไปทำฮัจญ์
อืม ก็คือแสดงว่ามันแยกกันสองแบบ
มันไม่เหมือนกัน ถ้าเรามีกำลังใช่ฮัจญ์บังคับซับซ้อนกว่าเหมือนสอบใหญ่แต่ว่าอุมเราะห์เนี่ยคือภาคสมัครใจซับซ้อนน้อยกว่า
อืม
แต่ว่าสำคัญคือเราได้ไปที่เดียวกัน นั่นคือบ้านของอัลเลาะห์
อืม
หรือว่าไบตุลเลาะห์นี่คือภาพรวมของพิธีที่หมิงจะไป
เอาแล้วการเดินทางไปยังไงล่ะ
ก็อย่างที่บอกนะไม่นั่งเครื่องบินหมิงเลือกที่จะนั่งรถโดยสาร คือมันจะมีสองเส้นทางหลัก ก่อนหน้านี้เพื่อนหมิงแวลงไปไหนไปอีกทางหนึ่งมาละเขาไปเส้นทางที่ผ่านอิหร่าน แต่ว่าที่หมิงจะไปอ่ะขึ้นไปด้านบน นั่งรถโดยสารประจำทางจากประเทศไทยหมอชิดค่อยๆไต่ไปจากไทยลาว
อ่าอ่า
จีนคีร์กิสถาน
อืม
อุซเบกิสถานคาซัคสถาน
อืม
รัสเซีย จอร์เจีย ตุรกี
โอ้
ยังไม่หมด มีอิรัก แล้วก็ถึงเข้าซาอุดิอาระเบีย นี่คือเส้นทางที่หมิงกับพี่เบียร์จะไปกันสองคน
อืม เดินทางโดยสารรถ
รถประจำทางเดินทางจากหมอชิดใช่ไหมเริ่มต้นหมิงก็จะค่อยๆไปนั่งรถบัสไปลงเวียงจันทร์แล้วก็นั่งรถไฟอ่ะไปต่อจนถึงคุนหมิงประเทศจีน
อืมอืม อืม
แล้วก็นั่งรถไฟเนี่ยขึ้นไปอุรุมชีคาชกาแล้วก็เข้าไปทางคีร์กิสถาน
อ่า อ่า อ๋อนี่คือ step ในการเดินทางในแต่ละประเทศใช่ไหมอ๋อ
ใช่ทั้งหมดมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล
แล้วในการเดินทางนี่ใช้เวลากว่าจะถึงซาอุนี่ยังไงบ้างอะ
ก็สองเดือนกว่าคิดว่าน่าจะถึงประมาณช่วงตุลา
อืม อ๋อเดินทางไปถึงแล้วก็ไปถึงอัลเลาะห์
บ้านของอัลลอฮ์
บ้านของอัลเลาะห์และหลังจากนั้นก็ทำพิธี
อ่าใช่มันก็จะไปประกอบพิธีที่นั่น
ก็เรียกว่าไปเยี่ยมเยียนบ้านอัลเลาะห์
ใช่
อ้าวแล้วในการที่หมิงไปแบบเนี้ยหมิงต้องการอะไรคาดหวังอะไรอ่ะ
เราสองคนอยากจะบันทึกการเดินทางครั้งนี้ไว้และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน โปรเจกต์นี้อยากทำหนังสือทำอีบุ๊ก
เออเออเออ
เอามาแจกให้กับผู้คนให้กับมุสลิมแล้วก็ไม่ใช่มุสลิมได้อ่านด้วยเพราะหมิงกับพี่เบียร์คิดว่าโปรเจกต์เนี้ยมันไม่ใช่แค่กับมุสลิมเนี่ยที่น่าจะสนใจอ่ะไทยพุทธคนคริสต์หรือว่ามุสลิมเราอ่ะทุกคนน่าจะชอบเรื่องราวการเดินทางแล้วก็อัลเลาะห์ก็บอกไว้ด้วยว่ามนุษย์อ่ะจงออกเดินทางเพื่อไปเรียนรู้สิ่งต่างๆบนโลกใบนี้
อืม
อัลเลาะห์พยายามจะให้เราออกเดินทางเพื่อจะได้เรียนรู้ในฮิกมะห์หรือว่าบทเรียนต่างๆที่ซ่อนไว้ในแต่ละพื้นที่อย่างที่บอกนะว่าในแต่ละพื้นที่วิธีคิดของคนนะก็ต่างกัน
อืมใช่
มันต่างกันหมดเลยซึ่งหมายความว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ในแต่ละพื้นที่ในทุกประเทศที่หมิงไป
ใช่เพราะว่าต่างที่ต่างถิ่นต่างประเพณีมันก็จะแตกต่างกันไป
มันจะมีอะไรสอนเรามากมายในการเดินทางครั้งนี้สำคัญที่สุดสำหรับหมิงกับพี่เบียร์มันคือการที่เราจะได้รู้จักตัวเองด้วยและสำคัญยิ่งกว่าคือเราได้รู้จักอัลเลาะห์ยิ่งเรารู้จักตัวเองนะเราก็จะยิ่งรู้จักอัลเลาะห์มากขึ้นมันสอดคล้องกันไปหมดเลยนะทั้งการออกไปเดินทางเพื่อไปเรียนรู้ผู้คน
อืม อืม
ออกไปเรียนรู้ผู้คนเราจะสะท้อนกลับมาที่ตัวเราเองและเมื่อเรารู้จักผู้คนและรู้จักตัวเองเราก็จะรู้จักอัลเลาะห์มากขึ้นด้วย
จะเดินทางไปเมื่อไหร่
ก็เร็วๆนี้แหละฮะไม่เกินสิงหาเร็วๆนี้ก็คือตอนนี้ไม่เกินสิบวันละจะไปละ
โอ้ยเออก็จะไม่ได้เห็นหน้าลูกแล้ว
<laughs> หายไปสองเดือน
ถ้ายังไงก็ขอให้การเดินทางในครั้งนี้ประสบความสำเร็จทั้งสองคนตามจุดมุ่งหมายที่ตั้งใจเอาไว้เพื่อจะได้มาถ่ายทอดให้กับทุกๆคนที่เขาสนใจในการเดินทางไปเยี่ยมเยียนบ้านอัลเลาะห์ฝากด้วยนะคะ
อามีนอามีน ฝากเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่เบียร์ด้วยนะในการเดินทางครั้งนี้เพราะว่าน่าจะสนุกน่าดูอืม
ขอให้ราบรื่นทุกอย่าง
อามีนอามีนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมิงกับพี่เบียร์ด้วยนะทุกคนไปออกเดินทางกันนะไปเรียนรู้ชีวิตกัน
ฝากด้วยนะคะ
วัสสลามครับ